สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ยายมาจะพาไปดูของดีสตรีมุกดาหารนะคะ เป็น OTOP ของกลุ่มแม่บ้านหนองสูงนะคะ นำเสนอโดยป้าเตยนะคะ ค่ะไปดูกันนะคะที่โรงแรมแกรนด์โฮเทลค่ะ สวยๆงามๆค่ะ สวัสดีค่ะป้าเตย
สวัสดีค่ะยายมา
ค่ะคุณลุงเชิญค่ะ
มาดู มาดูสินค้าป้าเตยใช่ไหมคะ
ค่ะ มาดู มาดูสินค้าค่ะมาดูโอท็อป
เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อเย็บด้วยมือค่ะ อันนี้เป็นฝ้ายค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นฝ้ายกระตุยสีธรรมชาติของฝ้ายนะคะ ตัวนี้เย็บมือเหมือนกัน
ค่ะ สวยมากเลย
ค่ะแต่ตัวนี้ มันเป็นผ้าครามค่ะ
handmade handmade
ย้อมคราม
ค่ะ
อันนี้ใส่ลาย เป็นลายโบราณของหนองสูง ทีนี้มาใส่ตัวนี้แล้ว ของการท่องเที่ยว ของททท.เขาเอาไปทำ เขามีชุดไทยโลก
ค่ะ
ตัดให้ผู้ไทยโลก
ของภูไทยโลกเนาะชุดนี้คุณป้า
ค่ะไทยโลกผู้ไทยโลกเขาสั่งตัดตัวนี้เขาจะไปเวลามีงาน เวลาเขาจัดงานผู้ไทยโลกเขาจะใส่ตัวนี้
เป็นลายของททท
ค่ะ
ลายของทททนะคะสวยมากค่ะ
ค่ะของทท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ผ้าตะลุง
ไฟตะหลุงค่ะ
ฝ้ายตะลุงไม่มีตกสี
ค่ะ
ไม่ได้ย้อมนะคะเป็นธรรมชาตินะคะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเอาอันนี้ให้ดูก่อนค่ะ ธรรมชาติของฝ้าย
38 36บ่มี
ค่ะ
นี่ไง ตัวนี้
อันนี้ของจริง โอ้ย น่ารัก
เป็นฝ้ายตะหลุงอะฝ้าย
ค่ะ
เนี่ย ตัวนี้ตัวเข้มๆเนี่ย จะปลูกไก่กับฝ้ายสีขาวนะคะ
อ๋อ
ถ้าปลูกใกล้กันมันจะออกสีอุ่ยหุยแบบนี้
สีจืด
มันจะไม่เข้มอย่างนี้นะ
อ๋อ อันนี้ฝ้ายตะลุงนะคะ
ทีนี้
ของจริงเลย
ค่ะของจริงค่ะไม่มีของปลอม
สีนี้ค่ะ สีนี้
เนี่ย
โอเค
อุ้ยเป็นจะสร้าง
โอ้ เพิ่งเคยเห็น เพิ่งเคยเห็นฝ้ายตะลุง
ถ่ายอันนี้หน่อยตะกร้านี้หน่อยนี่
จ้า
เนี่ย ใบเท่าไหร่นี่คุณยายนี่
ค่ะ
ไม่รู้
ใครเอามา
พันกว่าบาท เขามาฝากขาย
สวยมากค่ะ ของ OTOP นะคะ
OTOP ค่ะ อันนี้ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าเช็ดมือค่ะ
ค่ะผ้าเช็ดมือ
เนี่ยผ้าเช็ดมือ
อ๋อ
เวลาพับ เวลาเราจะใช้นะคะ
น่ารัก
พอเปื้อนเราก็ถอดตรงนี้
อ๋อโอเค
อันนี้ซัก พอแห้งเราก็มาสอดเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ สวยค่ะป้า ผ้าถุงก็สวยมากนะคะ ร้านป้าเตยนะคะ ร้านป้าเตยของดีสตรีมุกดาหารนะคะ ป้าเตยผ้าฝ้ายของหนองสูง จำหน่ายที่ แกรนนะคะ โรงแรมแกรนนะคะ สวยค่ะคุณป้า ตุ้งติ้งตุ้งติ้งสวยค่ะ ของสวยๆงามๆนะคะ เชิญชมนะคะ ค่ะ
ผ้าถุงผืนนี้ย้อมเปลือกมะพร้าว
ค่ะ สวยมากค่ะ สวยมาก
ตัวนี้เปลือกมะม่วง ตัวนี้ย้อมเปลือกมะม่วง
ย้อมเปลือกมะม่วง สวยค่ะ
ลายพญานาค
ลายพญานาคนะคะ ที่คุณป้าถือลายอะไรคะเนี่ย
อันนี้ลายดั้งเดิมค่ะ คล้ายๆกับใบสี
ค่ะ ลายผ้านะคะ มีตำนานทุกตัวนะคะ ลายทุกลายนะคะ มีตำนานทุกลาย บางลายนี่ เป็นพันๆปีนะคะ ผ้ามีตำนาน
อันนี้อยู่ในโบสถ์เก่าของบ้านภู มันเหลือแค่นิดเดียว
อืม
อันนี้แค่เดาเฉยๆเนี่ย
ค่ะ สวยมากค่ะ
ไม่รู้เรื่องด้วย แต่ว่าคุณมัดหมี่น่ะเดา เพราะว่ามันเหลือให้เราน้อยมาก
อืม
เราไม่เหลือเยอะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะป้าเตย ขอบคุณค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
เสื้อสวยจังเลยค่ะ
ครับ นี่เป็นผ้าฝ้ายตะลุงนะครับ
ผ้าฝ้ายตะลุง
ตะลุง ตะลุงเนี่ยเป็นภาษาชนบทภาษาพื้นบ้านแต่จริงตะลุงนั้นมันเป็น สัตว์ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าค่าง พวก
ค่ะ
สัตว์พวกค่างพวกลิงพวกค่างนะขนมัน
อืม
ขายแบบนี้ ชาวบ้านเลยเรียกว่าผ้าฝ้ายคือขนตะลุงนะเป็นผ้าฝ้ายตะลุงเลยนะประมาณนี้เลยนะครับ
สีนี้เลย
ทีนี้เลย
ผ้าฝ้ายตะลุงนะคะ
ไม่ ได้ย้อมนะครับนี่ไม่ได้ย้อมเป็นสีธรรมชาติของฝ้ายเลยครับ
ค่ะ ดูสีนะคะ ไม่ได้ย้อมไม่มีตกสี
ไม่ตก
อ๋อสวยมากค่ะคุณลุง
เวลาซักเนี่ยถนอมสีนั่นคือเราใช้ผงซักผ้าแบบเป็นน้ำ ต้องใช้แต่ก่อนมันมีผงซักผ้าแบบเป็นผงเป็นอะไรแต่ก่อนเป็นซองใช่ไหมครับแต่ตรงนู้นก็มีผง
อ๋อค่ะเป็นแบบลิควิด
ว่าไปเป็นน้ำ
ค่ะคุณลุง สวยค่ะ
มันจะไม่กดไม่มีกดมีอะไรนี่
อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ
ราคานี้ขายคุณยายต้องถามคุณยาย คุณยายครับเสื้อตะลุงขายเท่าไหร่เสื้อตะลุงจะพันเท่าไหร่นะ ยายไม่ได้ยินเลย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ทำคุยลูกค้าอยู่
ค่ะโอเคค่ะ อยากทราบว่าราคาเท่าไหร่ก็ไปถามป้าเตยเลยนะคะที่ โรงแรมแกรนด์โฮเทลค่ะ จากกลุ่ม OTOP หนองสูงนะคะ ขอบคุณค่ะ